โอ้ยลงไม่ทันแล้ว เพื่อนโดดไม่ถึง โอเคหาปืนก่อน ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ goldentermgame.com ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกและเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข UID ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นสามารถแอดไลน์ได้ที่ @goldentermgame และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหวสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย ตายหมดก่อนแล้วมั้งเนี่ย แป๊บนึงเพื่อน โอเคเบอร์หนึ่งไปชมละ โอ้ มีคนโดด มีคนโดดลงมา เอ้า สองตัวเหรอ นี่ไงเรา โอเค ตัวข้างนอก อ๋อ บอทนะฮะ <laughs> นึกว่าจะมาอีก อย่างเยอะ อ๋อเลสโซนด้วย เลสโซนโดนเลสโซนจะตายวะเนี่ย โดดเลยแล้วกัน โอ้ เกือบ สวยเพื่อนถ้าเพื่อนไม่ยิงนะ มันมีสองตัวไม่ใช่หรอ ปึ๊บไม่มี อ๋อ ข้างล่าง อุ้ย อ๋อเลสโซน ไม่ได้โดนนาน เจอเหยื่อ <laughs> เอาออกไปได้แล้วนะไดโนเสาร์เนี่ย ระวังเลยนะ สวย หลังเข้าทำไง ว้าว เงียบเลย มีคนหลบ โอ้ย เยอะ อ๋อ แม่นนะเพื่อน เอ้า อ๋อ มันทะลุเหรอ สมองก่อน ใจเย็น อ๋อ ยังจะวิ่งต่อ <laughs> อือหือ มาจากไหนกันวะเนี่ย ไหนเอาเพื่อน โอเค ลงมาใหม่เหรอ มันปีนไม่ได้ใช่ไหม อย่าเพิ่งลงมานะ โอ้ลงมาอีกคนหนึ่ง สวยสิครับแบบนี้ ยิงใครวะ ยิงเพื่อนเราเหรอ คูณหก อือหือ <laughs> ลืม มันใส่สโคปให้เลยอ่ะมันติดให้เลย ลืม อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> วิ่งมาน่ากลัวเกิน ยังปั๊มยาไม่เสร็จเลย ไงเล่า บอทใช่ไหมเนี่ย ออกล่าครับผม อย่างไกล <laughs> ครับ ระหว่างทาง โอเค ไม่มีเพื่อนมาหรอมั้ง เพื่อน เพื่อนยิง โอเคครับ ไปดูหน่อย อ๋อ เพื่อนยิงทีเล็กตายเหรอ เฮ้ย ไงเรา ขี่มาคนเดียวเหรอ อยู่เงียบจัด อืมอืมวง วงมา โอเค อะตาวงเหรอ อะไรเนี่ย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ